สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับซองในเจ็บกันเด้เช่นเคยนะพี่น้อง มื้อนี้ฟ้าวกินฟ้าวไปนะพี่น้องเอ้ยแรงแล้วมื้อนี้ กลางวันบ่ได้ทายนะพี่น้องนี่ มื้อนี้พามาทำเมนูนี้พี่น้องทำก้อยหอยเนื้อหัวหอยเชอรี่หัวใหญ่พี่น้อง ไอ้ มื้อนั้นมาทายกินกินบ่ได้เหนียวยาบจังเลยมาแกะเนาะพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องกินอยู่หน้าบ้านเอ้ารีบกันเขาอะ มื้อนี้ฟ้าวกินฟ้าวไปพี่น้องเอ้าลูกกระเตากระกวนคักเนาะพี่น้อง อืม เล็กใส่นี่ก่อนพริกพริกผงนะพี่น้อง อืม อืม สูรสเนาะใส่น้อยใส่น้อยใส่หลายใส่หลายเอ้า ข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย ใส่ไป น้ำปลาเนาะน้ำปลาแดกบ่มีเบิด ใส่กินหลาย ใส่พอ จากหน่อยก่อนอย่ามีเค็มพี่น้อง บักหนาวพี่น้องเอ้ย อืมอย่าเพิ่งใส่หลายเด้อบักหนาวอย่าเปรี้ยวกัน ตบท้ายด้วยนี่ ต้นหอมผักชีพี่น้อง เท่านี้นะ เอาอะ คนเลยพี่น้องนี่ เมนูก้อยหัวหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ยนี่แหละมันต้องกินอย่างนี้ไปกินเป็นลูกมือฮั่นมันบ่บ่แม่นบ่แม่นแนวอ่ะคนยากเลยพี่น้องเอ้ย มันต้องใส่งี้เนาะมาแกะเป็นหัวแกะอย่างออกอย่างดี แซ่บๆเลยพี่น้องเนี่ย อื้อหือหัวหอยเชอรี่ เดี๋ยวเขาลองชิมก่อนเนาะจะคำก่อนเนาะ อืม โรยดูรส ไปพี่น้อง ได้ไปทำงานอีก ค่ำและห้าหกโมงแรงเนี่ย หาเด้อพี่น้องเอ้ยบัวงามเศร้างามกินข้าวกันนะเจ็บกัน อื้อหือ ขอโทษขออภัยแล้วพี่น้อง ทั้งลูกเต้าทั้งบ้านติดถนนนะ เสียงดัง อืม คลิปนี้มันรีบนำ <laughs>
นี่น้ำ
อืม โอ้ยคักเลยพี่น้อง น้องอย่ามากวนพ่อ เอาน้องเข้าไปข้างในก่อนว่า อืมครับเอาเอากับพี่วาน อืม ทั้งรถทั้งหลานพี่น้องดังคักก็มือเนี่ย อืม อืม ก้อยให้บอกกินพี่น้อง ก้อยไล่กินบ่เบิด